แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่301การแก้แค้น เฉิงซื่อผู้นี้สงบเสงี่ยมมาพักหนึ่งยามนี้จึงรู้สึกคันไม้คันมืออีกแล้วหรือไม่ได้หาเรื่องมาระยะหนึ่งในใจจึงรู้สึกร้อนรุ่มใช่หรือไม่ เมื่อซ่งสือชูเดินไปหยุดอยู่ข้างกายเฉิงซื่อทันทีที่ตาของเฉิงซื่อสบเข้ากับสายตาอันเย็นเยือกของซ่งสือชูในใจพลันกระตุกวูบ รีบซ่อนมือทั้งสองไว้ข้างหลังเจ้า จะทำอะไรมองทำไม มองเจ้าแล้วจะทำไมไม่เพียงแค่มองข้ายังจะกระทืบเจ้าอีกด้วยซ่งสือชูพูดพร้อมจับแขนของเฉิงซื่อเอาไว้แล้วดันนางไปติดกำแพง โยนหนูหรือเจ้าช่างขวัญกล้ายิ่ง ในเมื่อชอบสิ่งนี้นัก เจ้าก็กินเสีย ซ่งสือชูไม่มีทางเอาชีวิตอีกฝ่ายเพียงเพราะเรื่องเล็กๆแค่นี้นางเป็นคนดีมีเหตุผล อย่างมากก็เพียงได้มาอย่างไรก็คืนไปอย่างนั้น ไม่ได้ถึงขั้นเอาชีวิต ซ่งสือซูกระชากเฉิงซื่อเข้าไปในลานบ้านของซ่งรุ่ยเสียงภายในลานบ้านเต็มไปด้วยซากศพหนูกับแมวกองโตบนศพของแมวมีรอยมีดเชือดเฉือนทั่วทั้งตัว อากาศหนาวในฤดูเหมันทำให้ซากสัตว์เหล่านั้นแข็งจึงไม่เน่ามองเพียงครั้งเดียวซ่งสือชูก็รู้ได้ในทันทีว่าสัตว์เหล่านี้ตายได้อย่างไร สัตว์เหล่านี้ถูกทรมานจนตาย นางมองเฉิงซื่ออย่างเหี้ยมเกรียมทั้งหมดนี้เจ้าเป็นคนทำหรือ ใช่ข้าเป็นคนทำแล้วจะทำไมลานบ้านเช่นนี้โยนศพเน่าๆเข้าไปบางทีอาจเป็นปุ๋ยให้ดินได้บ้างเฉิงซื่อก้มหน้าตอบเสียงแข็ง มุมปากของซ่งสือชูกระตุกยิ้มเยาะเจ้าเป็นคนฆ่าหรือ ในตาของเฉิงซื่อมีประกายไฟวาดผ่านนางยืดอกเป็นข้าเอง แล้วจะอย่างไร ซ่งสือชูรู้แล้วว่าเฉิงซื่อมิใช่คนทำเรื่องเหล่านี้หากนางเป็นคนทำ นางไม่มีทางยอมรับแน่มีแต่จะโบยความผิดไปให้ผู้อื่น ยามนี้เฉิงซื่อไม่เพียงแต่ยืดกยอมรับเท่านั้นแต่นางกำลังแสร้งทำเป็นขวัญกล้ายอมรับความผิดนี้อีกด้วย นึกถึงคนในบ้านของชายชราซ่งนิสัยของซ่งปินค่อยๆเปลี่ยนไปตามคำสั่งสอนของผู้อาวุโสชีเขาคงไม่ใช่พวกโรคจิต ส่วนหลิวซือเหนียงที่ไม่ค่อยมีตัวตนคนนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะทำร้ายสัตว์ตัวน้อยๆเหล่านี้ แต่หากนางเป็นคนทำด้วยนิสัยปากโป้งของเฉิงซื่อแล้วจะปิดเรื่องให้เงียบได้อย่างไรมิหนำซ้ำยังช่วยรับผิดแทนอีกดังนั้นคนที่จะทำเรื่องเช่นนี้ได้คงมีเพียงซ่งเต๋อเถียนเท่านั้น บิดาของเจ้าของร่างเดิม นี่เขากลายเป็นคนโรคจิตถึงขั้นนี้เชียวหรือ ซ่งสือชูเม้มปากแน่นเลิกคิดเรื่องเหล่านี้เริ่มแก้แค้นจากเฉิงซื่อก่อนนางหยิบหนูบนพื้นขึ้นมาแล้วใช้มีดกรีดทีหนึ่งซึ่งบาดแผลของหนูที่ตายไปแล้วนั้นสามารถติดเชื้อได้ง่าย หากจะสัมผัสจำเป็นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เมื่อจัดการกับหนูเสร็จก็ก่อไฟในลานบ้านแล้วเอาหนูมาย่างหนูที่ถูกย่างจนไม่เกรียมก็ส่งกลิ่นประหลาดออกมา จากนั้นนางก็จับยัดเข้าไปในปากของเฉิงซื่อ การกินหนูที่สุกแล้วตามหลักการมักจะไม่มีโรคติดต่อแต่ยังคงทำให้เฉิงซื่อรู้สึกขยะแขยง ซ่งสือชูรู้สึกว่าตนช่างเป็นอัจฉริยะตัวน้อยที่รอบคอบยิ่งนัก เฉิงซื่อเบี่ยงตัวหลบไปด้านหลังแล้วแต่ก็หลบไม่พ้นมือของซ่งสือชูเนื้อที่ไม่เกรียมนั้นสามารถเห็นถึงกระดูกได้อย่างชัดเจนอย่าให้พูดเลยว่าน่าสะอิดสะเอียนมากเพียงใด ยามนี้ไม่ใช่ยุคที่อัตขัดสนผู้ใดจะกินหนูกัน เพียงแค่นึกถึงรสชาตินั้นเฉิงซื่อก็อยากอาเจียนขึ้นมาในทันที แต่เมื่อสบสายตาเย็นเยือกของซ่งสือชูแล้วเฉิงซื่อก็รีบปิดปากของตนอย่างไวเพราะนางรู้สึกได้ถึงลางสังหรณ์ไม่ดีหากนางอาเจียนสิ่งที่อยู่ในท้องออกมา ปีศาจตรงหน้าจะต้องยัดสิ่งที่อาเจียนออกมานั้นกลับเข้าไปในปากนางใหม่อย่างแน่นอน สำหรับผู้อื่นอาจไม่ทำเรื่องเช่นนั้นแต่ซ่งสือชูที่อยู่ตรงหน้า เฉิงซื่อไม่กล้าลองเสี่ยง นางปิดปากของตนไว้แน่นแม้ของในท้องกำลังจะถูกขย้อนออกมาพร้อมกับน้ำย่อย นางก็ยังคงพยายามข่มกลืนสิ่งเหล่านั้นกลับลงไป เมื่อเห็นท่าทีเช่นนี้ของเฉิงซื่อซ่งสือชูแสยะยิ้มทีหนึ่งครั้งหน้าเจ้าจะทำเรื่องต่ำช้าเช่นนี้อีกหรือไม่ มาไม่กล้าแล้วเฉิงซื่อสายหน้าหากเป็นเมื่อ2 ปีก่อนนางคงจะฉีกปากของซ่งสือชูไปแล้ว แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์การหายตัวอย่างไร้ร่องรอยของบุตรชายและบุตรสาวที่ยังเสียชีวิตลงอย่างอนาถา ยามนี้นางเหลือเพียงซ่งปินคนเดียวความกล้าของนางจึงได้ลดลง ทันทีที่ซ่งสือชูปล่อยนางไป นางก็รีบหันหลังวิ่งจากไปทันที ในขณะที่วิ่งนั้นสองมือยังคงปิดปากที่มีอาเจียนสกปรกของตนไว้ ท่าทีเช่นนี้ถูกเหมาซื่อที่เดินผ่านมาเห็นเข้าพอดี เมื่อเห็นท่าทีเช่นนั้นของเฉิงซื่อดวงตาของเหมาซื่อก็เบิกโพลงนี่เกิดอะไรขึ้นอ้วกแล้วก็อ้วกออกมาสิเหตุใดยังต้องใช้มือปิดไว้ หรือว่ายังตัดใจอาเจียนออกมาไม่ได้ประหยัดถึงขั้นนี้เชียวหรือพบเจอคนเช่นนี้ได้ยากยิ่ง เหมาซื่อบ่นอุบอิบในใจแล้วก็เดินจากไป ซ่งสือชูมองซากสัตว์ที่เกลื่อนอยู่บนพื้นแล้วรู้สึกว่าตนต้องทำอะไรบางอย่างแล้วแม้นางจะไม่ใช่พวกที่เห็นชีวิตสัตว์ตัวเล็กๆนี้สำคัญกว่ามนุษย์ก็ตามแต่ภาพตรงหน้าหากคนมาเห็นเข้าก็คงยากที่จะยอมรับได้เช่นกัน ในเมื่อคนก็บ้าเป็นโรคจิตไปแล้วก็คงต้องระมัดระวังมิฉะนั้นยามนี้ทำร้ายสัตว์ได้วันหน้าก็อาจทำร้ายเด็กได้เช่นกัน ถึงตอนนั้นก็คงสายไปแล้ว ยามราตรีมาเยือนเพราะความเหน็บหนาวในฤดูเหมันทำให้ผู้คนในหมู่บ้านพักผ่อนกันค่อนข้างเร็ว ซ่งสือชูหิ้วซากแมวที่แข็งทื่อมาที่บ้านของชายชราซ่ง ซ่งเต๋อเถียนนอนอยู่บนเตียงลูบไล้ร่างกายที่นุ่มเนียนของหลิวซือเหนียงจากนั้นก็หลับอย่างสบายใจมิหนำซ้ำยังกรนเสียงดังอีก อาการใบ้และหูหนวกของเขาดีขึ้นมากพอสมควรเนื่องจากไม่ได้หาเรื่องผู้อื่นมาพักหนึ่งแล้ว ยามนี้เขากลายเป็นชายชราที่มีร่างกายแข็งแรงคนหนึ่ง เพียงแต่ ก็ยังคงเป็นคนวิถานอยู่ดี ซ่งสือชูโยนซากแมวที่แข็งทื่อลงไปในอ้อมกอดของซ่งเต๋อเถียนจากนั้นก็ปิดประตูให้อย่างเสร็จสรรพประหนึ่งว่านางไม่เคยเข้ามาในนี้มาก่อน ประตูถูกใส่กลอนจากด้านในหากไม่ใช่มืออาชีพพอคงไม่มีทางดูออกแน่ว่ามีคนเคยเข้ามาก่อน ซ่งสือชูออกไปได้ไม่นานซ่งเต๋อเถียนก็สะดุ้งตื่นเพราะรู้สึกหนาว ก็เป็นเพราะว่านอนกอดซากแมวที่เย็นราวกับน้ำแข็งไว้จะสามารถหลับสบายได้อย่างไร หากเขานอนต่อโดยไม่รู้สึกบางทีวันต่อมาเขาอาจตายไปแล้วก็เป็นได้ เมื่อลืมตาขึ้นมาเขาก็ลูบหน้าอกตนเองสัมผัสได้ถึงความเปียกชื้นเขายื่นมือไปผลักหลิวซือเหนียงที่นอนอยู่ข้างกาย หลิวซือเหนียงลืมตาขึ้นแล้วจุดตะเกียงทันทีที่เห็นสิ่งที่ในอ้อมอกของซ่งเต๋อเถียนนางก็กรีดร้องออกมาทันที ส่วนซ่งเต๋อเถียนนั้นสลบไปก่อนแล้ว เพราะรอยแผลที่อยู่บนตัวของแมวตัวนี้ล้วนแต่เป็นฝีมือของเขาทั้งสิ้นทั้งๆที่เขาได้สั่งให้เฉิงซื่อเอาไปจัดการแล้ว แต่ตอนนี้ซากศพแมวที่แข็งทื่อกลับปรากฏอยู่ในอ้อมอกจะให้เขารู้สึกดีได้อย่างไร เรื่องราวลี้ลับวงเวียนอยู่ในหัวของเขาไม่หยุดหลังจากที่ตกใจแล้วเขาก็สลบไปในทันที หลิวซือเหนียงจึงรีบเปิดประตูปลุกเฉิงซื่อที่นอนอยู่ห้องด้านข้างทั้งสองช่วยกันตามหาหมอท่ามกลางความมืด ทั้งคู่รู้ว่าฝีมือการรักษาของซ่งสือชูนั้นค่อนข้างดี นางถือเป็นหมอคนหนึ่งเวลาที่คนในหมู่บ้านปวดหัวเป็นไข้อะไรก็มักไปหาซ่งสือชูตลอด ทว่ายามนี้ซ่งเต๋อเถียนเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นจึงไม่มีผู้ใดกล้าเสนอให้ไปเรียกซ่งสือชูอีก หลิวซือเหนียงกลัวว่าซ่งสือชูจะเล่าเรื่องลับๆระหว่างนางกับฉางเอ้อจู้ ส่วนเฉิงซื่อทันทีที่นางเห็นแมวนางก็รู้แล้วว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับซ่งสือชูแน่นอนเพียงแต่นางไม่กล้าพูดเท่านั้น จึงได้แต่แสร้งทำเป็นไม่รู้ต่อไป มิฉะนั้นหากว่าซ่งเต๋อเถียนรู้ว่านางทำผิดพลาดไม่รู้ว่าเขาจะทรมานนางอย่างไรบ้าง แม้นางจะไม่ฉลาดแต่นางก็ไม่มีทางหาเรื่องลำบากให้ตนเองโดยเฉพาะยามนี้ ในบ้านที่แทบจะไม่มีที่ให้นางซุกหัวนอนแต่โชคดีที่นางได้คลอดบุตรชายที่เอาการเอางานคนหนึ่ง แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่302ในปีนั้น รุ่งเช้าวันต่อมาซ่งสือชูได้ยินคนในหมู่บ้านพูดคุยกันพวกเขาคุยกันหลายเรื่อง ส่วนมากจะพูดถึงเรื่องที่ซ่งเต๋อเถียนเป็นอัมพาตกายท่อนล่างของเขาพิการตลอดชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่พักฟื้นไปช่วงหนึ่งแล้วจะสามารถหายได้ ทันทีที่ได้ยินข่าวซ่งสือชูก็รู้สึกสะใจเป็นที่สุดคนทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว นางเพียงแค่ส่งแมวคืนกลับไปก็เท่านั้นอย่างอื่นนางไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น แต่เรื่องเลวทรามที่ซ่งเต๋อเถียนทำนั้นมีมากเกินไปจริงๆเขาจึงได้รับผลกรรม ซ่งสือชูฮัมเพลงขึ้นมาอย่างอารมณ์ดี ราชครูเว่ยที่เดินผ่านนางส่ายศีรษะเบาๆเขาเพิ่งเคยเจอสตรีเช่นนี้เป็นครั้งแรกในยุคสมัยนี้เขานับถือเรื่องเคารพฟ้าดินองค์จักรพรรดิและบิดา ไม่ว่าบิดาของตนนั้นจะไม่เอาไหนเพียงใดคนเป็นลูกก็ต้องดูแลเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี ผู้ใดจะมายินดีในความโชคร้ายของผู้อื่นกันเล่า โชคดีที่สตรีคนนั้นไม่ต้องเป็นขุนนางระดับสูงเป็นเพียงขุนนางขั้นเก้านั้นก็ถือว่าพอแล้วไม่เช่นนั้นเพียงแค่คำว่าอกตัญญูคำเดียวก็สามารถทำลายอนาคตของนางทั้งชีวิตได้เลย ราชครูไว้มองไปทางซ่งวินเด็กอัจฉริยะที่เพิ่งมาใหม่ในลานเล็กๆแห่งนี้ เขาเตือนตนเองครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเจ้าเด็กนี่ไร้กาจนักหลังได้ชีวันเฉิงที่ฉลาดราวกับปีศาจสั่งสอนมาเจ้าเด็กนี่คงไม่มีทางปล่อยให้ตนเองต้องเสียเปรียบแน่ๆส่วนเรื่องที่มีแม่อกตัญญูนั้นปัญหาก็ดูไม่ใหญ่มากนักบุตรชายของกู้ซือจื่อแม่ทัพเทพสังหาร ไม่จำเป็นต้องมีแม่ที่กตัญญูก็ได้เพราะเขาไม่ได้เข้าไปรับตำแหน่งในราชสำนักแต่อย่างใด ตำแหน่งขุนนางนั้นสืบทอดโดยคนในสายเลือดแผนการต่ำทรามที่พระชายาจริงวางไว้คงล้มเหลวไม่เป็นท่า ก่อนหน้านี้นางก็พยายามหาทุกวิธีทางทำลายงานแต่งของกู้จิงหยวนให้คนปล่อยข่าวลือว่าเขาเป็นคนดวงกินภรรยา เพราะกลัวว่าลูกคนแรกของเขาจะเป็นหลานชายคนโตสุดแล้วเจ้าเด็กนั่นจะแย่งทุกสิ่งในจวนจิ้งอ๋องไป ส่วนยามนี้น่าหรือบุตรชายของเขาไม่เพียงแต่จะเติบโตมาอย่างดีเท่านั้นแต่ยังฉลาดเป็นกรดอีกด้วย แม้ว่าเมืองหลวงจะมีเด็กอัจฉริยะมากมายแต่น้อยนักที่จะมีเด็กฉลาดเป็นกรดเทียบเท่ากับเจ้าเด็กคนนี้ ราชครูไว้เดินผ่านซ่งสือชูไปส่วนผู้อาวุโสฉีนั้นไม่ได้วางใจเช่นราชครูไว้เขายืนอยู่ข้างนางแล้วถามว่าเจ้าไม่ไปดูจริงหรือ ดูอะไร ถือว่าสร้างภาพลักษณ์ก็ได้ข้ารู้ดีว่าเจ้าดูหมิ่นเขาแต่เรื่องของอนาคตภายภาคหน้าผู้ใดจะรู้ได้เหตุใดจึงไม่ทำเผื่อไว้เล่า ผู้อาวุโสฉีพูดไปก็นึกถึงตนเองในอดีตการรักษามารยาทการเคารพระเบียบทุกการกระทำนั้นล้วนอยู่ในกรอบของสุภาพชน น้อยครั้งมากที่เขาจะก้าวพลาด ดังนั้นแม้ชีวิตของเขาจะสั่นคลอนไม่มั่นคงแต่ก็ไม่มีผู้ใดมาแว้งกัดเขาในช่วงที่เขาตกอับมากที่สุดได้ ตอนนี้เห็นซ่งสือชูไม่ใส่ใจเช่นนี้แม้เขาจะอิจฉาแต่ก็ยังคงพูดความคิดของตนออกมา ส่วนซ่งสือชูจะแก้หรือจะทำตามที่เขาพูดหรือไม่นั้นก็ขึ้นกับนาง ผู้อาวุโสฉีไม่ใช่คนที่ชอบกดหัวบังคับให้ผู้อื่นทำตามคำสั่งของตน ชีวิตจะเดินไปทางใดก็อยู่ที่การตัดสินใจของตนเองทั้งสิ้นการตัดสินใจที่แตกต่างก่อให้เกิดเป็นคนที่มีนิสัยแตกต่างก่อให้เกิดเป็นโลกอันยิ่งใหญ่ที่แสนจะซับซ้อนและน่าหลงไหล ซ่งสือชูฉีกยิ้มทันใดนั้นในหัวก็มีความทรงจำบางอย่างที่ร่างนี้เคยลืมไปผุดขึ้นมาแววตาของนางเปลี่ยนไปแต่ก็ยังกัดฟันไว้แน่นจึงสามารถควบคุมสีหน้าเอาไว้ได้ นางหักห้ามโทสะในใจกล่าวขอบคุณผู้อาวุโสฉี จากนั้นนางก็เดินไปทางบ้านตระกูลซ่งไม่ใช่ว่าจะไปเยี่ยมเยียนซ่งเต๋อเถียนอะไรแต่เป็นเพราะความสงสัยที่มีต่อความทรงจำเมื่อครู่พิษที่เจ้าของร่างเดิมได้รับนั้นเกิดจากการกระทำของชายคนนี้ หลังจากที่ร่างนี้เสียพรหมจรรย์ซ่งเต๋อเถียนก็มีเพียงความรู้สึกรังเกียจและเย็นชาไม่ได้มีความตกใจเลยแม้แต่น้อย ท่าทีของเฉิงซื่อในตอนนั้นก็น่าประหลาดมากเช่นกันบางทีก็เยาะเย้ยบางครั้งก็เหยียดหยามแต่ไม่มีผู้ใดสงสัยราวกับว่าทุกคนล้วนรู้อยู่แล้วว่านางเสียพรหมจรรย์แล้ว เจ้าของร่างเดิมนั้นสมองไม่ค่อยดีต้องพึ่งพาคนในครอบครัวอย่างเดียวกอบกับนางเกิดในยุคที่ค่อนข้างเข้มงวดกับสตรี ดังนั้นเมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น นางมีแต่จะโทษตนเองนับว่าเรื่องนี้เป็นความอัปยศของตน ด้วยเหตุนี้นางไหนเลยจะมีอารมณ์มาสังเกตว่าท่าทีของคนรอบข้างปฏิบัติต่อนางเช่นไร นี่ช่าง ซ่งสือชูเดินไปทางบ้านตระกูลซ่งทันทีที่เห็นเฉิงซื่อดวงตาของนางก็รีลงพร้อมกับเดินเข้าไปหา ซ่งปินที่กำลังเดินไปสถานศึกษาชะงักฝีเท้าลงเดินมาบังอยู่ข้างหน้าเฉิงซื่อท่านจะทำอะไร หลีกไปเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าซ่งสือชูมองไปทางซ่งปินอย่างเย็นชา ซ่งปินหันหลังไปเห็นว่าสีหน้าของเฉิงซื่อซีดเผือดฟันของนางกระทบกันดังเสียงกึกกึกคนทั้งคนดิ่งสู่ห้วงความหวาดกลัวสุดขีดเขาจึงยิ่งไม่กล้าถอย เขายืนอยู่เบื้องหน้าเฉิงซื่อพยายามเพิ่มความกล้าของตนท่าน ท่านมีเรื่องอะไรก็พูดมาข้าไม่มีทางถอยแน่ ซ่งสือชูยิ้มเย็นตอนนั้นข้าเสียตัวได้อย่างไร จ้องตาของเฉิงซื่อเขม็งเฉิงซื่อชะงักงันกลัวอย่างยิ่งกลัวว่าซ่งสือชูจะมาทำร้ายนางแต่คิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายมาเพื่อถามเรื่องนี้ นางจึงย้อนความทรงจำกลับไปเมื่อหลายปีก่อน นึกถึงเรื่องที่ร่วมกันวางแผนกันเมื่อตอนนั้นครั้นเห็นสายตาอันเย็นชาของซ่งสือชูร่างของนางก็ยิ่งสั่นเทา นางก้มหน้าก้มตาไม่กล้าพูดอะไรทั้งสิ้น หากนางพูดหญิงบ้าตรงหน้าจะทำอะไรกับนางหรือไม่ เฉิงซื่อเอามือลูบคอตนเองรู้สึกว่าหากนางพูดออกมา นางจะต้องตายสถานเดียวและจะตายอย่างอนาถาด้วย พูดสิเหตุใดจึงก้มหน้าหรือบนพื้นมีทองคำอยู่หรือไรซ่งสือชูพูดสายตาของนางก็ไปตกอยู่บนตัวซ่งปินตอนนี้ขาของเขากำลังสั่นระริก คำถามของซ่งสือชูทำให้สมองของเขามึนงงไปชั่วขณะ เขาถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กว่าพี่สาวที่ชื่อซ่งสือชูคนนี้ไม่ใช่คนดีนางสำส่อนท้องก่อนแต่งชื่อเสียงที่ย่ำแย่ในทุกเรื่องล้วนหาได้จากตัวนาง ทว่า ยามนี้เขากลับพบว่าชื่อเสียงที่ย่ำแย่เหล่านั้นเหมือนจะไม่ได้มาง่ายๆพี่สาวคนนี้ไม่ได้เป็นคนทำเรื่องเหล่านี้ กระทั่งท่าทีของคนด้านหลังผู้ที่รู้ใจมารดาที่สุดนั้นคือผู้เป็นลูกซ่งปินพอจะคาดเดาได้แล้วเมื่อตอนนั้นที่ซ่งสือชูตกอยู่ในที่นั่งลำบากมารดาของเขาคงมีส่วนร่วมอยู่ด้วยไม่น้อย มีมารดาเป็นคนชั่วช้าต้องทำเช่นไรแววตาของซ่งปินอ่อนลงแม้จะยังปกป้องคนด้านหลังไว้แต่ผ่อนความกังวลลงไม่น้อย ซ่งสือชูค่อยๆก้าวไปหาเฉิงซื่อทีละก้าวเฉิงซื่อตกใจรีบก้าวถอยหลังซ่งปินหันหลังกลับไปมองส่ายหน้าอย่างเอือมระอา ท่านแม่พูดเถิดขอรับต่อให้ท่านจะทำผิดลูกก็ไม่มีทางปล่อยให้นางทำร้ายท่านแน่นอน อีกอย่างเรื่องก็ผ่านมาหลายปีแล้วสมควรที่จะเปิดเผยแล้ว อย่างมากก็ชดใช้ด้วยชีวิตของเขานี่ของมารดาผู้เป็นลูกจะคืนแทนให้เอง ทำชื่อเสียงของหญิงสาวคนหนึ่งแปดเปื้อนไร้สิ้นความบริสุทธิ์นี่ถือเป็นความผิดที่ร้ายแรงอย่างยิ่ง นอกจากชีวิตของเขาแล้วคล้ายจะไม่มีสิ่งใดที่มีค่ามากพอที่จะเอามาชดใช้ให้นางได้ เมื่อซ่งปินพูดจบเฉิงซื่อกลับร้อนรนยิ่งกว่าเดิม คุกเข่าลงกุมศีรษะอยู่ที่พื้นราวกับตกใจกลัวจนยืนไม่ได้ ซ่งปินเข้ามาใกล้เอื้อมมือไปจับเฉิงซื่อแต่นางกลับเด้งตัวกระโดดไปแอบอยู่ตรงมุม ครั้นซ่งสือชูเห็นเช่นนี้ก็หัวเราะเย้ยหยันคิดว่าแซงเป็นบ้าแล้วจะถูกปล่อยผ่านไปเช่นนั้นหรือ ซ่งสือชูผลักซ่งปินออกหยิบมีดสั้นออกมาแนบไปที่ลำคอของเฉิงซื่อจะพูดไม่พูด หากพูดตอนนี้ บางทีข้าอารมณ์ดีก็อาจไว้ชีวิตเจ้าไว้แต่หากเจ้าไม่พูดก็มาดวลกันระหว่างคอของเจ้ากับมีดสั้นอะไรจะแข็งกว่ากัน ใบมีดเย็นๆแนบอยู่บนคอที่หนาเป็นชั้นของนางไขมันบนคอสั่นสถานที่หนึ่งของเหลวสีแดงรวมตัวกันเป็นหยดร่วงดิ่งลงบนพื้น ซ่งปินที่อยู่ด้านข้างเบิกตาโตยื่นมือมาห้ามซ่งสือชูเอาไว้อย่านะ